ธรรมดาก็พอตัวนี้บอกเลยว่าปั้นยังไงก็ไม่เก่งนะฮะแล้วก็ตามด้วยไอเลยครับผมอันติไปเลย ว้า ตุ้ม โอ้1,400,000งั้นหรือ ไหนดูคอมเมนต์สิ สอนวิธีทำอายแลชให้หน่อยครับอ๋อ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้นะฮะไปดูกันเลยวู้ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง uncledin นะครับกับเกม One Punch Man นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราจะก้าวสู่ 10,000 Subscriber แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ support กันมาเสมอนะฮะถ้าครบ 10,000 sub ก็เดี๋ยวเราไปโกนหัวกันนะฮะ <laughs> โกนหัวแบบไซตามะเลยนะฮะโอเคครับผมนะมีน้องๆคอมเมนต์มาเต็มเลยนะครับบอกว่าสอนปั้นอายแลชหน่อยนะฮะวันนี้ก็ พี่เอาตรงพี่จะสารภาพก่อนเลยว่าอายแลชเนี่ยไม่ได้ปั้นอะไรเลยไว้ที่ตี1,600,000วันนั้นนะครับคือมันยังไม่ได้อัพอะไรเยอะเลยนะครับก็ตอนนี้พี่กำลังจะอัพเป็นทองขั้น2ให้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็ไหนๆก็ไหนๆเข้ามาแล้วก็เลยว่าจะมาปลดตัวนี้ให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราปลดกันเลยนะฮะปลดมา1ช่องนะครับแล้วเราก็จะใส่ อะไรที่มันเพิ่มการโจมตีหรือว่าเพิ่ม damage ให้น้องเขาซะหน่อยนะฮะ โอเคตัวนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 นะฮะ น่าจะโอเคอยู่นะใส่แผ่นคมแฝกเวล5ไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตี 2,000 พอๆกับแผ่นนี้เนาะ แต่มันน่าจะบวกเยอะกว่าโอเคครับฝังไปเลยครับเพิ่มอีก 17,000 นะฮะโอเคใส่ไปก่อนครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มีผลนะแผ่นคมแฝกเพราะแผ่นคมแฝกจริงๆแล้วมันเพิ่มพวกตัวที่ตีบทขยี้นะครับซึ่งไอเลสไม่มีนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมส่วนเซตที่พี่เลือกใส่ก็ใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะฮะป่าเถื่อนปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็ส่วนการ์ดพิเศษเนี่ยพี่ใช้เป็น2ดาวอยู่เลยนะยังไม่ได้อัพ3ดาวนะครับส่วนตาเฉพาะเพิ่งดาวเดียวเองนะครับกระจอกมากๆเลยนะสำหรับอายแลชพลังอยู่ที่ 480,000 นะฮะแล้วก็พวกความเร็วพวกโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับโจมตีอยู่ที่มัน 120,000นะฮะ HP อยู่ 550,000 เองนะความเร็วอยู่ที่411นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองเอาไปตีบอสกันเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราจะได้ damage นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆแล้วที่มันตีแรงด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งมาจาก Mountain App นะฮะเพราะว่า passive ของเขาเนี่ยมัน collab กันนะ collab กับ Mountain App แบบนี้นะครับซึ่งถ้า Mountain App ลงมานะฮะมันจะทำให้ boost damage ให้ อายแลช ด้วย 30% นะถ้าจำไม่ผิดนะครับมันเลยทำให้ อายแลช เนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกยังไงล่ะครับทุกคนเอาโอเคไปครับผมไม่เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองเอา อายแลช ของเราไปลุยกันเลยครับผมนะว่า damage จะเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับ อายแลชนี่บอกเลยว่า PVP นี่อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าการเอามาตีบอสเนี่ยอาจจะพอได้นะครับ คือถ้า ปั้นจัดจริงๆเดี๋ยวพี่จะปั้นแน่นอนครับ จะปั้นหนักๆเลยนะคือถ้าเราปั้นได้หนักจริงๆเนี่ยพี่ว่า damage จัดจ้านนะตัวเนี้ยแบบ damage มีทะลุทะลวงแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสังเกตครับจะมี 99 กับ 99 เลยครับไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันป๊อปกันหรือว่า collab กันนั่นเองก็คือถ้า 2 ตัวนี้อยู่ในสนามนะมันจะบวกพลังโจมตีให้กับกันและกันนั่นเองนะฮะเหมือนคู่เกย์เลยนะแต่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> คู่เกย์ก็มาว่ะโอเคผมเราใช้รถกรอบฟูกิกับ อันนี้ไปแต่รถกรอบฟุบุกิเนี่ยจะไม่มีผลต่ออายแลชนะครับเพราะว่าพี่เอาอายแลชยืนผิดที่นะครับเดี๋ยวตาหน้าเราค่อยเปลี่ยนอายแลชแล้วกัน จังหวะนี้โดนไป 1,500,000 โดยประมาณครับผมนี่ยังไม่มีกระดูกหักนะครับนี่ยังไม่มีกระดูกหักนะครับย้ำไปก่อนครับเดี๋ยวดู turn หน้าว่า damage จะประมาณเท่าไหร่นะครับบอกไปก่อนนะครับว่าโหดมากๆเลยนะอายแลชพี่ชอบมากๆเลยนะยังไม่พอนะครับถ้าเราสามารถทำให้อายแลชได้ตีตอนเนี้ยมันจะยิ่งแรงขนาดไหนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับทุกคนเอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้เราให้จักรพรรดิเด็กธรรมดาไปไม่เป็นไรครับผมนะไหนก็ไหนๆไปละนะเพราะว่าถ้ามีกระดูกหักสีทองด้วยอายแลชก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับโอเคเจอกันครับผมอายแลชใส่หนักใส่เต็มจัดไปครับผมตัดคน ตางอนปังเข้าไป2 ล้านครับทุกคนโอ้โห2 ล้านแล้ววันนั้นยัง1.6 ล้านอยู่เลยวันนี้2 ล้านแล้วว่ะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะฮะ2 ล้านแล้วครับผม เจอพลังการดัดขนตางอนเข้าไปดิเป็นไงเป็นไงขนตางอนไม่ธรรมดานะครับน้องๆน้องๆจะมาดูถูกขนตางอนคนนี้ไม่ได้นะ เอาอ่ะ2 ล้านเลยว่ะโคตรโหด โคตรโหดเลยครับผมโหแรงจัดเลยว่ะ แรงจัดจัดเลยครับน้องๆ ปัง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  1.8 ล้านโอ้โหแล้ว damage เสถียรด้วยนะคือ damage เสถียรแบบ1.8 ล้านถึง2 ล้านแล้วแบบอัพเพิ่งอัพแค่นี้ครับน้องๆไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับว่าในอนาคตถ้าเราอัพขึ้นไปสักพลังสัก700,000มันจะตีเท่าไหร่โอเคครับผมโดยประมาณก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองจบไปเลยนะฮะคือถ้าจบไปเลยเนี่ยเราก็เห็น damage อายแลชนะแนะนำ damage อายแลช18 ล้านนะฮะ เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกินนะฮะคือ damage จัดจ้านจริงๆนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราซื้อตั๋วไปเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปจัดนิดนึงนะฮะความเร็วของเรานี้เราต้องเอา เดี๋ยวพี่ขอคำนวณก่อนนะครับพี่อยากให้กาโร่เป็นตัวที่2นะครับ ให้จักรพรรดิเด็กเปิดก่อน นะให้ไอแลชเนี่ยต่อเอ้ย กดผิดนะฮะไม่เป็นไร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 ให้กาโร่ก่อนแล้วก็อายแลชตามอย่างเงี้ยโอเคนะฮะโอเคจักรพรรดิเด็กด้วยนะฮะ โอเคครับผมวันนี้นะ combo คร่าวๆที่พี่จะใช้ turn หน้านะครับก็คงจะเป็น จักรพรรดิเด็กเปิดนะฮะกาโร่ตามก็ได้กาโร่ตามตีธรรมดาแล้วก็อายแลชนะอันนี้อยากรู้เฉยๆครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ ที่ดัดขนตาครับที่ดัดขนตา2อัน50อันเดียว100ใครอยากได้ที่ดัดขนตานะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ อายแลช นะฮะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะ2อัน50อันเดียว100ครับผมอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะฮะ จาก อายแลช คุงฮะ โอเคฟุกิค่อย ulti ตามอายแลชทีหลังก็ได้โอเคงั้นเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนของนิดนึงนะครับ เราเอาความเร็วฟุบุกิออกสัก1ชิ้นนะฮะโอเคแล้วก็ใส่ อะไรก็ได้ครับนี่ใส่เป็นโจมตีแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนความเร็วของมันก็คือกาโร่นะครับลดความเร็วกาโร่ลงให้จักรพรรดิเด็กขึ้นไปแทนนะฮะโอเค ลดกางเกงออกก็ได้นะฮะใส่กางเกงโจมตี 5% ไปโอเคไหนดูซิได้หรือยังเด็กเป็นตัวที่1กาโร่เป็นตัวที่2ไอแลนเป็นตัวที่3โอ้มอเทนแอปเร็วมากเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนของมอเทนแอปนะฮะไม่เป็นไรครับมอเทนแอปก็ลดความเร็วลงไปนะฮะเอารองเท้าความเร็วออก เราจัดคร่าวๆประมาณนี้เว้ยคือเราอยากเห็น damage จัดจ้านเฉยๆเราไม่ได้อยากเห็นอะไรมากมายนะครับคือเราอยากรู้ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคครับผมไปเราไปลุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้จะได้เผื่อจะได้เห็นว่ามันแรงขึ้นกว่า2ล้านได้ไหมคือถ้ามันแรงขึ้นกว่า2ล้านได้นี่ตัวนี้น่าปั้นเลยนะน่าปั้นมาตีบอสเลยนะเว้ยคือถ้าอัพแค่นี้แล้วตี2ล้านได้นี่ มันไม่ธรรมดานะเว้ยก็เข้าใจอยู่เนาะ หวังว่าน้องๆจะพอเห็นภาพนะครับ อ่ะโอเคครับผม พี่ลืมเอาไอแลสลับกับมอร์เทนแอปไปแล้ววะ จบแล้ววะไม่เป็นไรครับผมจังหวะแรกเราก็ให้จักรพรรดิเด็ก ulti ไปเลยครับผมนะ จะได้ติดบทขยี้แล้วก็ติด critical นะฮะโอเคแล้วก็ตามด้วยการโล่ตีธรรมดาครับโบ๊ะเข้าไปติดสาหัสแล้วก็ตามด้วยอายแลชครับแบบปกติก่อนนะครับแบบนี้แบบเบาๆ basic basic นี่2ล้าน 2ล้านแบบไม่มีกระดูกหักสีแดง2ล้านแบบไม่มีกระดูกหักสีแดงครับจังหวะนี้โอ้โห โคตรเอาบอกเลยนะเดี๋ยวดูอีกรอบหน้าจะเป็นยังไงนะครับพี่ว่ามีร้องอีกแน่รอบหน้านะครับโอเคจังหวะหน้าเราให้เด็กตีธรรมดาไปนะโอเคติดกระหน่ำแล้วผมจังหวะนี้ให้กาโร่ตีกระดูกหักสีทองไปแล้วตามด้วยอายแลชครับผมจังหวะนี้มาดูกันว่ามันเท่าไหร่ครับจัดไปครับอายแลชดัดคนตายก่อนปัง2 ล้าน 2ครับ <laughs> 2,170,000นะฮะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ พอได้กับหวานเลยนะเว้ย <laughs> เฮ้ยของจริงของจริงดัดขนตางอนอะจิ้ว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 นะฮะแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาใครเคยฟังไหมเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะถ้าอย่างเงี้ยขอบอกขยี้ด้วย มาเนี่ยเดี๋ยวดูดิจะแรงกว่านี้ได้อีกไหม จะแรงกว่านี้ได้ไหมวะ ลองดูสิ จัดไปครับดัดขนตางอนอะทิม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 2,270,000ครับไปเรื่อยๆแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่หยุดแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่หยุดแล้วแล้วถ้าอยู่หลังฟุบุกิได้ลดเกาะด้วยจะขนาดไหนว่า2.5 ล้านไหมอาจจะมี2.5 ล้านนะเว้ยน้องๆถ้า2.5 ล้านนี่สะดุ้งเหยิงเลยนะ โคตรแรงเลยวะ เฮ้ยไม่คิดเลยมันจะแรงขนาดนี้คือยังไม่ได้อัพอะไรจริงๆนะตัวนี้พลังเพิ่ง400,000เองน้องๆคือเดี๋ยวเราต้องไปอัพซะหน่อยคือถ้าอัพกว่านี้นี่แบบว่าอู้ พี่ไม่อยากจะคิดภาพ damage แบบ3 ล้านอะไรเงี้ยแต่นี่มันมาไกลแล้วนะเนี่ยมันมา2 ล้านกว่าแล้วนะ2 ล้าน 1 2 ล้าน 2 2 ล้าน 3แล้วอ่ะประมาณ2 ล้าน 3แล้วนะแรงสุดประมาณ2 ล้าน 3มันนะครับ สุดยอดนะตัวเนี้ยพี่บอกไว้เลย นะครับมันโหดของมันเลยอ่ะ นะฮะมันค่อนข้างโอเคเลยนะ พี่ว่าโดยส่วนตัวแล้วมันเก่งเลยอ่ะ คือมันไม่ต้องอัพอะไรเยอะแล้วมันก็เก่งของมันอยู่แล้วอะครับ เนี่ยถือว่าอัพน้อยนะพลังแค่400,000นี่พี่ถือว่าอัพน้อยนะในทีมพี่เนี่ย damage โอ้2,280,000เอาดิเอาดิใครจะสู้ไอแลนด์ครับจังหวะเนี้ยไอแลนด์ของพี่อ่ะ เอาดิครับมาดิเอาดิ <laughs> อยากเอาวะล่ะเอาดิครับมาดิสู้ตายอ่ะ ไอแลนด์บอกสู้ตายนะเดี๋ยวพี่ปั้นต่อแน่นอนครับน้องไม่ต้องห่วงเลยพี่จะอัพให้มัน700,000ไวๆเลยเดี๋ยว700,000มาดู damage กันใหม่นะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวรีบหาของ2,470,000ครับไม่ยอม ไม่ยอมครับ2,470,000แล้วจังหวะนี้เอาดิครับใครยอมไหมมีใครยอมไหมมีอายแลชยอมไหมให้มากกว่านี้ไหมอายแลช โอ้โห2 ล้าน 1 2 ล้าน 2 2 ล้าน 3 2,470,000แล้วครับยัง2 ล้าน 5ไหมครับวันนี้ยอมไหมอายแลชยอมไหมครับยอมไหมยอมไหม2,370,000โอ้โห damage โคตรเอาเลยครับจริง <laughs> ได้ตัวใหม่ปั้นละวีได้ตัวใหม่ปั้นละวีของจริงว่ะนี่ถ้ามีลิลลี่อีกตัวนะ <laughs> โอ้โห เนี่ยจะนึกภาพเลยนะฮะแต่ลิลลี่มันก็คือ collab กับฟุบุกิเนาะไม่เกี่ยวกับ2ตัวนี้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยใครที่จะปั้นเนี่ยต้องปั้นมอเทนแอปมา boost damage ด้วยนะครับเรื่องพี่ปั้นอยู่แล้วพี่ก็ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วนะฮะสบายสบายครับสไตล์ซาตินนี่ไงล้าน 3เบาๆไปเอ้ยมอเทนแอปต่ออีก700,000ยิงอีก600,000นะฮะเฮ้ยไอ้แล้วมันตีแรงจริงนะเว้ยมันทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ <laughs> มันมี skill พิเศษอะไรหรือเปล่า มันแรงแปลกๆว่ะพี่ว่ามันแรงเกินไปเว้ย จริงเนี่ยตีไป700,000แล้วตามด้วยอายแลช ตุ้ม2,170,000นะครับ โอเคก็ถือว่า over ขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะ ก็ถือว่าเอากาโร่มาทำโบกับ combo กับอายแลชนะฮะทำให้ damage มัน boost ขึ้นไปอีกนะซึ่งบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยนะชื่นใจเลยว่ะตีสัก2ตี2 ล้าน 5แล้วเนี่ยขนาดของโง่ๆนะครับน้องๆ จัดไปแล้วตุ้ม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 2,470,000ครับทุกคน สุดๆละน่าจะสุดๆแล้วล่ะ2,470,000นะครับแรงมากนะครับ <laughs> น้องๆน้องๆอาจจะบอกว่าไม่ใช่247,000หรอครับ <laughs> 2,700,000 2,470,000นะครับน้องๆ โอเคครับ damage เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับจากครั้งที่แล้ว17 ล้านเท่านั้นตอนนี้กลายเป็น22 ล้านแล้วนะครับ อายแลช ตัวเดียวเลยถือว่า damage จัดจ้านมากๆนะครับโอเคครับผมนะวันนี้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับส่วนใครที่จะไปอัพอายแลชตามลุงนะฮะก็ตอนนี้ลุงอัพแค่นี้ว่ะคือจะสอนอัพยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนแรกคือเราเอาอัพมาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทักษะเนี่ยลุงอัพมาถึงหน้า2แล้วแต่หน้าแรกเพิ่งปลดแผ่นเมื่อกี้นะแล้วแต่ยังอัพไม่เต็มเลยนะเดี๋ยวลุงไปอัพต่อแน่นอนครับเดี๋ยวต้องเพิ่มละต้อง boost พลังสัก 6-7 แสนนะครับดาวม่วงยังไม่มีด้วยนะ นี่ตัวนี้คือบอกเลยว่า basic พื้นฐานแล้วแบบมันแรงแปลกๆนะลุงก็งงนะ แต่ด้วยความที่ถ้าว่ามันแรงจริงมันก็ต้องแรงว่ะคือถ้ามันมาสุดขนาดนี้เราก็ต้องปั้นต่อไปครับจะไปดูครับว่า damage จะไป จุติอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ ตัวนี้นะฮะ อายแลช ของเรานะครับโอเคครับผมถ้าชื่นชอบการถูกใจกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ลุงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ อายแลช 2,470,000 แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยว 10,000 sub เตรียมตัวดูคลิปตัดผมได้เลยนะฮะเราจะเป็นไซตามะโลนกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับบ๊ายบายที่ดัดขนตาครับที่ดัดขนตา2 อัน 50 อันเดียว 100
Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run.